เขาเจ้าระแวงพระไปหมด ย้อนข่าวพระบ่ดีพระโอ้ยสารพัดสารเพ นะมีแต่ข่าวทางลบ โอ้ยคำว่าไปเลี้ยงหมูกระทะทหารเนี่ยย่านสู่เขาบ่ได้อยู่พอดีไปเลี้ยงหมูกระทะทหารพระดีก็มีตัวเนี่ยเอาหมูกระทะมาเลี้ยงทหารเพราะว่า <laughs> ก็เลยไปเลี้ยงสองเทื่อสามเทื่ออ้าวพระเจ้าเราว่าดีโอ้ได้กินแต่ว่าดีตัวที่คนเนี่ยวะ เนาะ โบราณเขาว่าได้กินแล้วว่าดีได้สี่แล้วว่ามวนว่าสัน มันแม่นความพระเจ้าโอ้เราว่าดีวันนี้ได้กินน้ำเอาไปเอามาเลี้ยงหมูกระทะ เริ่มว่าผ้าดีเลยตะเกีย บัดนี้ทหารไปหาว่าอยากเฮ็ดถนน ได้จังหวะพอดีโอ้เป็นตะลิโตนทหารอยู่ชายแดน พวกเขาเอิ้นแนวหนาแต่ภาษาทหารเขาเอิ้นหนาแนว เฮ็ดถนนเขาไปหนาแนว ฮะ ก็เลยได้โอกาสหลวงตาก็เลยเขาไป บอกเรื่องถนนให้ฟัง เอ้ากูสิตั้งงบให้ตอนแรกเขาว่าอยากได้ซอยจักขันมี อยากเฮ็ดถนนจัก 200-300 2-3 ล้าน ล้าน2 ล้านเลยละ ต้น 2-3 ล้านมันสิแล้ว ถนน13 กิโลกว่า คันสิเฮ็ดคอนกรีต มันก็เละหน้าฝน เฮ้ยคันสิเฮ็ดแต่ทัน ทาง ลูกลังอะนะ เนี่ยก็ไปเอาดินอยู่รอนั่นขุดถมแม่ มันก็เป็นขี้ตมมาเลย รถทหารสูงสูงมันยังแลนยาก เสคอนกรีตรถสัวกูตั้งงบให้15 ล้าน มันมีเงินจ้าบาทเลย จนเขาว่าเอ้าหลวงตาเงินบ่มีคือกล้าเว้า จักแล้วหาเอาน้ำอากาศวันนี้เหรอวะสัน พอดีทบจังหวะวันที่28 3 มื้อได้เงิน15 ล้าน ได้มอบให้เขา ใครแน่บ่เนี่ยพระดีเพราะว่า มันสิได้หาจังสี่ตัวเดี๋ยว เขาจังสิย่องว่าดีเนาะ กระสับมันก็บ่ย่องเขาเด้ ใครแน่แล้วนี่พระข่าวพระ เริ่มหายไป ที่จริงพระมันก็มีดีมีซัวคือกันนั่นล่ะ พระเอาคนเฮ็ดเนาะ แม่นบ่ล่ะ บ่ได้เอาพระอิฐพระปูนเฮ็ดเด้ อันนั้นตั้งไว้ใส่กันอยู่ซื่อๆเด้เนาะ มันก็ธรรมดา บางเทื่อบวชแต่น้อย บวชแล้วบ่ได้ปฏิบัติบ่ได้ปฏิบัติกิเลสมันก็เต็มหัวใจคือเก่าเด้ กิเลสเนี่ยมันอยู่ในใจเนาะ มันอยู่ในจิตเพิ่นเลย บัดนี้เพิ่นไปหาแก้ข้างนอกเอา ไปเรียนไปอ่านไปฟังเอามันก็แก้บ่ได้ซะแล้ว แม่นบ่ล่ะ ขั้นอยู่หัวสิไปเกาก้นมันสิเศร้าขั้นบ่เนาะ แล้วกิเลสมันอยู่ในใจนะ มันก็ต้องแก้อยู่ในใจนี่นะ มันบ่ภาวนามันจะแก้จังไดบ่เนี่ย มันต้องภาวนาเพราะว่าอารมณ์กิเลสมันเกิดอยู่ในใจ อารมณ์เนี่ยกิเลสเนี่ย อารมณ์รู้จักไหม เอาอารมณ์ทางเพศนี่สำคัญ บัดนี้อารมณ์ทางเพศมันเกิดเป็นอารมณ์มันไม่มีตัวตนแต่ว่ามันมีอิทธิพลเลยเด้ คือศูนย์นั่นสิล่ะโมโหเนี่ย มันก็เกิดอยู่ในใจได้ก่อน โลภะโทสะราคะมันเกิดอยู่ในใจ ก็จะไปแก้อยู่ข้างนอกเนี่ยมันบ่แล้วดอก เพิ่นเอิ้นมันบรรเทาซื่อหลอกเจ้าของ มันต้องภาวนาให้เข้าถึงเหตุมันคือใจ สตามบ่หู้ใจนี่นะ มันก็ยังคือเก่าแล้วบวชหล้นปานใดก็ได้ ไม่บอกหรอกหลวงตาเคยบอกตลอดว่ามันคือระเบิดเวลาเนี่ยอารมณ์เนี่ย เวลามันสืบ พระเนี่ยคือกัน บวชมาบักล้นดนเนี่ย ขันผู้สาวผู้แซ่เนี่ยแม่ย่าไม่ยิ่งมาหาเนี่ยบ่ทันถือใจมันก็เฉยไปบ่ล่ะ ถ้าเพิ่นถือใจคือสีกากอบเสีย ข้อนั้นล่ะตึงใส่เพิ่นมาเนี่ย บัดนี้เราบัดนี้สลาดเด้บัดนี้สีกากอบเราเปิดศีลในเบื้องต้นนะ กระตุ้นอะไรกระตุ้นพระ ก็ไปเถอะตัว มันยังอยู่แหมเสื้อมันอยู่ เชื้อยังอยู่ไปหมด อย่ายังเชื้อกิเลสราคะอารมณ์ พอเชื้อมันยังอยู่เนี่ย มันว่าหาแต่เข้ามาเบิ่งเด้ จังกี่น้อยอายุหลายมาได้มึง14ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนี่ย11 12เนี่ย19ปีนี่อยู่กับพ่อกับแม่ดีดี คันจังซี่แหละเริ่มแล้ว เริ่มแล้วอินทรีย์มันครบบริบูรณ์ ตอนเด็กน้อยมันพอนมีฮอร์โมนเพิ่นมันบ่ทันครบเครื่องมือบ่ทันครบ แล้วนี่เนี่ยบ่อยากนอนน้ำพ่อน้ำแม่เด้ อยากนอนน้ำตกผู้บ่าวเด้บ่เนี่ย เห็นบ่ มันสิมีอยู่ในใจว่าเถอะ บอกบ่ฟังละ เขาบอกว่าอีหลามึงอย่าไปน้ำเขาไหลแม่ไม่เข้าใจหนูรู้แล้ว แม่บ่ล่ะ เริ่มหาหม่อง จะได้เพิ่น ผู้ชายคือกันไม่ยิ่งคือกัน ตัวอยู่ในใจมันเริ่มทำงานได้บ่เนี่ยอยู่ผู้เดียวกันขึ้นฮอดเขาได้บ่เนี่ย แม่นบ่ บ่แม่นไปพ่อหน้าสินอนอยู่หน้าก็ขึ้นฮอดเขานอนอยู่เฮือนก็ขึ้นฮอดเขา มันเป็นอย่างหลักเอิญส่งจิตออกนอกคิดฮอดนี่ล่ะ ความคิดนี่ล่ะ คิดคักๆคิดไปคิดมาอยากได้เขาเรียกว่าเนี่ย ทุกว่าจะว่า โอ้เดี๋ยวมึงมอไซค์เสียบกุญแจอยู่มีน้ำมันบ่ไปเลยแล้ว นี่มันเกิดจากความคิดเกิดจากจิตเพิ่นว่า จิตตสังขารเห็นไหม คนคู่มือเนี่ยแล่นน้ำหาแหละแล่นน้ำแล่นน้ำ คันเทามากบัดนี้ตัวนี้เพิ่นเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเริ่มชำรุด รู้ว่า เริ่มชำรุด เริ่มเสียศูนย์แล้วก็แม่นรถ แต่ว่าใจบ่เฒ่าเด้บัดเนี่ย ใจยังคือเก่าเด้ใจ <laughs> จะไปคิดว่ามันสิเฒ่าเด้มันบ่ตายเป็นเนี่ยบ่เฒ่าเป็นแล้วตอนเฒ่าเนี่ยเพิ่นนี่เครื่องมือมัน แม่นบ่ล่ะ เฒ่าบ่เป็นดอก จิตนี่ตายบ่เป็นนะเพราะมันบ่มีตัวมีตนนะ จิตเนี่ยไม่มีตัวมีตนมันเป็นนาม มันสิเฒ่าเป็นจังไร เพราะฉะนั้นเนาะ ภาวนา หลวงตาแห่งคักก็จะเป็นโยมเป็นเบา คักคือกันแล้วลันจันลันจันน้ำใจผู้สาว มันคือถูกแท้เดี๋ยวก็มักอีนั่นเดี๋ยวก็มักอีนี่อยู่ คำมันมักผู้เดียวมันก็ไข่อยู่เด้ มันละมักไปเหมิด มักฮอดลูกสาวคนนั้นมักฮอดเมียเขาลังเทื่อถือใจเพิ่นนั่นน่ะ ไปจ้างเขาปากันก็มี มันมีเงินเด้จ้างปากับผัวมาวัด ไป ก็เทพว่ามันสิบาปสิกรรมเด้แต่ขึ้นพ่อได้บ่เนี่ยขึ้นมันสิมีกรรมย่านกรรม ย่านมันต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะ กลัวมันไม่มันยาวออกไปเรื่อยๆมันไม่สั้นลง ทำอย่างไรเนาะมันจะสั้นลงกรรมตัวเนี้ย มันจะผูกพันพัวพันกับคนนั้นคนนี้ไป เห็นไหม มีทางเดียวคือบวช ตัดสินใจต้องอาศัยเครื่องมือที่พระพุทธเจ้ามอบให้คือผ้ากาสาวพัส เนี่ยแล้ว บัดเดเครื่องมือแรกเนี่ยใส่สุดเลย เครื่องมือที่สองคือคำสอนบัดเนี่ย ศีลสมาธิปัญญาใจสิกขาเรือน ฝึกอย่างหนัก ฝึกอย่างเราบัดเนี่ยฝึกอานาปานสติ จับเอาลมหายใจนี่แหละหลวงตา สัตว์เต็มที่เลย นำไปนำมาบ่ได้เฮ็ดโดนในหลวงตานี่4 เดือนกับ7 วัน นับได้4 เดือนกับ7 วัน หายไหม อันซุ่มซุ่มหมดเนี่ยหายเลย มิดอิมซิม <laughs> บ่เป็นตัวเจ้าของเลยล่องเบิ่งแล้วไปเข้าไปอยู่ในป่าอีกล่องเบิ่งมันสิกำเริบบ่ เดือนหนึ่งก็บ่กำเริบ2 เดือน3 เดือนปีหนึ่ง2 ปี3 ปี หาย หายโดยถาวรอารมณ์ เฮ็ดจังไดก็คือเก่าเว้าจังไดก็คือเก่าเสยเตยเว้ย อยู่ไสก็อยู่ได้วะเนี่ย คันเศร้ามากคนเด้ เศร้ามากคนมันก็เศร้าสร้างคน เอาแม่ ถ้ามักปุ๊บก็ลำเอียงปั๊บโลด คันผู้อื่นมาสู้ก็สร้างผู้อื่นโลดนะคันฮักเพิ่นบ่เป็นกลางเด้ บัดนี้คันเศร้ามักมันก็เศร้าสร้าง คันเศร้าทุกข์มันก็เศร้าสุข มันอยู่กลางๆบัดนี้เฉยเนาะ เพิ่นเอิ้นเข้าถึงความเป็นกลาง เห็นบ่บ่เข้าข้างเด้ บ่ฮักบ่สร้างสนา ก็เลยสำบายบัดนี้สบายสบายเบาเบา เบาสบายเห็นไหม จักสิเว้าสู่ไผฟังแล้วเว้าจังไดมันก็ฟังอยู่มันบ่เฮ็ดนำเฮาดอก บอกเด้อมันบ่ยากหรอกเฮ็ดหน้าไปก็เบิ่งลมไปนำก็ได้ว่าซั่นนอนนำผัวก็ เบิ่งลมไปก็ได้กันผัวมากวนแล้วก็ เบิ่งลมแม่เฒ่าว่าซั่น แม่นบ่ล่ะ มองมันสิได้ดีเด้มองมันสิรู้จัก เบิ่งไปเบิ่งมามันบ่ได้เฮ็ดหยังยากมันบ่ได้ตั้งนะโมเด้ ดูลมหายใจเข้าหายใจออกเลยโอ้ยจะเป็นง่ายครับวันเถอะเว้ย ง่ายครับวันเถอะ อานาปานสตินี่นอนไม่ใหญ่นอนเอา เล็กน้อย ก็เฮ็ดได้นี่รุ่นนี้เฮ็ดได้ คันฝึกไปฝึกไปฝึกมากก็ไปบวชแล้ว มันต้องมีดอกผัว ยากอีดี ยากกันแล้วมีผัวแล้วก็จังหน่อยก็มีลูกทั้งตัว โอ้ย ฮะ มีคือกันไม่ซี่รุ่นเนี่ย ว่า ฝึกไปฝึกมาเขาเราไปอยู่วัดซะ บ่อนซ่อนแล้วไปยังมาสันถามมันเบิ่งโอ้ยเห็นแม่ ทุกข์หลายพิษมันก็พอลังมือก็ได้ว่าสั่น ปันเพราะว่าหักกันปันกำปั้นใส่กันอยู่นะ พวกกับเมียก็ได้ ย่ามมันสูญกับหังมี ย่ามมันเครียดเนาะ เบิ่งแล้วมันละทุกข์ป่ะเนี่ย ฮะ มันบ่แม่นสุขหรอกสุขสุขดิบดิบเพิ่นว่าเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เห็นบ่